จ่ออีกลูกพายุพี่น้องภาคอิสานเตรียมตัว สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ จ่ออีกลูกพายุก่อตัวในทะเลจีนใต้ คาดกระทบไทยฝนตกหนักนะคะ ข่าววันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะคะ เพจเตือนภัยพิบัติวาตภัยฝนฟ้าพายุโพสต์อัปเดตพายุโมลาเบ ลูกใหม่กำลังก่อตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนลง ทะเลจีนใต้พัฒนาเป็นพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนเข้าเวียดนาม สปป.ลาว ถล่มอีสานทำให้ไทยมีฝนตกหนักลมกรรโชกแรงนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกสาม เพจเตือนภัยพิบัติวาตภัยฝนฟ้าพายุโพสต์เตือน พายุหมุนเขตร้อนคาดว่าจะก่อตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนอกชายฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์และจะพัฒนาเป็นพายุหมุนเขตร้อนเมื่อเคลื่อนตัวลงทะเลจีนตอนกลาง ลงทะเลจีนใต้ตอนกลางนะคะ โดยทิศทางของพายุเคลื่อนตัวด้านทิศตะวันตกคาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศเวียดนาม มุ่งหน้าสปป.ลาว และจะอ่อนกำลังลงในประเทศไทยทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนัก ลมกรรโชกแรงโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ โดยลักษณะของช่วงสภาพอากาศเวลาดังกล่าว ความกดอากาศสูงจากประเทศจีนเริ่มถอยทำให้พายุก่อตัว และมีความรุนแรงมาก คาดว่าจะเป็นระดับโซนร้อน กำลังแรงไปจนถึงไต้ฝุ่น ข้อมูลนี้เป็นช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะคะ ข้อมูลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ของสหภาพยุโรป อี ยู นะคะ ข้อมูล จี เอฟ เอส ของสหรัฐอเมริกายืนยันตรงกันนะคะ วัน MaeGai ก็ข่าวก็วันพรุ่งนี้เนาะจ้ะเนาะ วันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แต่ว่าอาจะมี คาดว่าจะเป็นระดับโซนร้อนกำลังแรงไปจนถึงไต้ฝุ่นข้อมูลจะเป็นช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคมนะคะ ยังไงก็ฝากเตือนกันเนาะจ้าเนาะพี่น้องทางภาคอีสานเด้อจ้าเด้อ ยี่สิบแปด อ่า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ตุลานะคะ ระมัดระวังไปไหนเดินทางนะคะ สำหรับรายชื่อพายุที่คาดการณ์ว่าจะใช้ จะได้ใช้ก็คือโมลาเบนะคะตั้งตั้งโดยประเทศฟิลิปปินส์หมายถึงชื่อเป็นชื่อไม้เนื้อแข็งชนิดหนึ่งนะคะโมลาเบเนี่ย ใช้ทำเครื่องเรือน ข้อมูลยังคงไม่ ไม่ห่างไกลโดยคาดการล่วงหน้าแปดวันอาจมีการคาดเคลื่อนข้อมูลที่จะแม่นยำและสามารถใช้ได้ต้องเป็นข้อมูลล่วงหน้าห้าวันหรือหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงนะคะ อันนี้แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณข่าวเว็บไซต์ของฐานเศรษฐกิจนะคะอย่างน้อยๆเราก็จะได้ทราบล่วงหน้ากันเนาะจ้าเนาะสำหรับพี่น้องภาคอีสานยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ตุลาเนาะจ้าเนาะถ้าสิเดินทางไปไสกันระมัดระวังนะคะ สำหรับวันนี้แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่ได้ทำคลิปต่อๆไปขอบพระคุณอย่างสูงค่ะสวัสดีค่ะ